จังหวะนี้นะคะ ก็รอกกไข่ไปก่อนนะคะ <laughs> พ่อแม่สนใจแต่น้องไม่สนใจผมเลยนะ Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์ สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมาอยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft Crazy Dinosaur นั่นเองนะคะ มาแล้วจากคาโนคิดถึงแม่ไหมฮะ น่ารักจังเลย ไหนดูซิหู ตัวโตขึ้นเยอะนะคะเนี่ย แม่ครับคิดถึงแม่จังเลยอะครับ แม่ก็คิดถึงลูกเหมือนกันจ้า แมมมอสนะคะ DNA มันยัง 25% นะคะ มันยังไม่ถึง 50 อะไรเงี้ย มันก็ไม่สามารถฟักไข่ได้นะคะ โอเค เอา DNA ออกมาเลยค่ะ DNA อันนี้ก็พาราซอลนะคะ 25 เองอะ เฮ้ย เอาเก็บไว้ก่อนนะคะ อันนี้น่าจะฟักได้นะ ตัวนี้ ใช่ แต่ว่าเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็น DNA สุ่มนั่นเองนะคะ อันนี้ 75 ได้อยู่นะคะ แมมมอสเก็บไว้ก่อนนะคะ ไหนใส่เข้าไปนะคะ ใส่ไป หู ตอนนี้เรามีไข่ เพอเรลาซอรัสนะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเอามาฟักไว้ก่อนแล้วกันเนาะ คาโนจะได้มีเพื่อนนะคะ ใช่ไหมลูก เดี๋ยวเรานะคะ ต้อง craft เครื่องอันนี้อีกเครื่องหนึ่งนะคะ โอเค ใช้ iron นะคะ แล้วก็ redstone ค่ะ โชคดีจังเลยที่เราไปเจอ redstone เนาะ <laughs> redstone 1 แล้วก็ iron ค่ะ iron โอเค ปึ๊บ ได้มาแล้วนะคะ เครื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องเหมือนแบบว่ารวม DNA นั่นเองนะคะ นี่เราจะวางตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดมี DNA นะคะ ของตัวเหมือนกันเนาะ เอามาใส่รวมกันนะคะ จะได้แบบว่าค่า quality มากขึ้นนะคะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค ไหนดูซิ อุ๊ย อ้อ คืออะไรอ่ะ เพโลโซลัสค่ะ สามเขาปะ ไม่แน่ใจค่ะ ปุ๊บ โอ้ my gosh ดันแป๊บ ตอนแรกคิดว่าแบบว่าจะออกมาเป็นตัวเลย <laughs> ไม่ต้องฟักอะไรอย่างงี้ โอเค <laughs> ดันเข้าไปแป๊บ เข้าไปนะจ๊ะ จังหวะนี้นะคะ ก็รอกกไข่ไปก่อนนะคะ <laughs> ลูกของแม่ทั้งสองคน อุ๊ย โตแล้ว เจ้าหนูตัวนี้นะคะ part ที่แล้วไปจมน้ำมานะคะ เฮ้ย อย่าเข้าใกล้น้ำ นั่งนั่งนั่ง อย่าซน โอเค รอตัวนี้โตก่อนนะคะ โตสิลูกแม่ เราต้องไปฆ่าวัวเพิ่มนะคะเนี่ย รู้สึกว่าเนื้อเราจะไม่มีแล้วนะคะ โอ้โห เกิดเช้าเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นตัวกินพืชนะตัวเนี้ย สามเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ชื่อคุ้นๆมากๆเลยนะคะ ต้องรอดูนะคะว่าเป็นสามเขาหรือเปล่านะคะ ไข่ก็แบบเริ่มใหญ่นะคะ แต่ว่าไม่เกิดสักที เดี๋ยวดันไปกลางวงแป๊บ นี่ไปอยู่กลางวงนะ จะได้อุ่นๆนะจ๊ะ แม่ครับผมมีน้องใหม่เหรอครับ ใช่แล้วจ้ะ ดูสิน้องสองตัวเลยนะครับผมรอครับ เมื่อไหร่น้องจะโตครับ น้องยังไม่เกิดเลยอ่ะ ต้องรอก่อนนะ โอ้โห แม่พยายามกกไข่อยู่นะเนี่ย แต่ว่าไม่เกิดสักทีเลยอ่ะ เกิดยากมากๆเลยตัวเนี้ย เดี๋ยวไปดูวันนี้ก่อนนะคะ เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรสักอย่างอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่ามันคืออะไร โอ้ เป็นไข่ด้วยเหรอ หรือว่ามันคืออะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> วางไว้แล้วกันค่ะ ดูหลังคาแล้วสิคะ ห้องแลบของเรานี่แบบว่าเปียกฝนค่ะ โอ้ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ เป็นเทรนด์ใหม่นะคะ ห้องแลบแบบเปียกฝน <laughs> โอ้ย พาโนของแม่ตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ย เมื่อไหร่จะเกิดจะเนี่ย เกิดแล้ว แม่จะได้ไปทำอย่างอื่นแทนนะลูกนะ <laughs> ทำไมหนูเกิดช้าขนาดนี้ล่ะคะ ฮะ พ่อ แม่สนใจแต่น้องไม่สนใจผมเลยนะ แล้วเมื่อไหร่ไอ้น้องคนนี้มันจะเกิดเนี่ย แม่จะได้มาสนใจผมสักทีอ่ะ อันนี้เป็น เซรุ่มของตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อันนี้มันฝนตกจนมืดหรือว่ามันมืดแล้วคะเนี่ย โอ้โห มันโตช้าเหมือนกันนะคะเนี่ยตัวเนี้ย พักไป <laughs> ไม่รอแล้ว ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปเอาข้าวนะคะ มาผสมพันธุ์น้องวัวเพิ่มแล้วกันค่ะ นี่มาแล้ว เอ๊บ ข้าวของฉัน อุ๊ย ต้นเมื่อกี้ยังไม่โตเลย ขอโทษ นี่ใครมาเหยียบเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้ เฮ้ย โอเค ปลูกเพิ่มไปเลยค่ะ อยากได้แครอทอ่ะ ต้องไปหาหมู่บ้าน NPC แล้วมั้งเนี่ย ขึ้นบนบ้านแป๊บ อู้ ลูกเราเกิดยัง ยังไม่เกิดเลยเหรอคะเนี่ย โอ้ my god อยู่ดีๆนะ เดี๋ยวแม่มาให้อาหารน้องวัวก่อน วัวจ๋า วัวจ๋ามาแล้ว นี่ มีข้าวมาให้ด้วย โอ้โห วัวนี่แบบเดินชนหน้าชนตากันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมองไม่เห็น อ๋อ แกะด้วยก็ได้ค่ะ นี่ฉันให้ครบทุกตัวยังเนี่ย โอ้ย ให้จนหมดแล้ว <laughs> เมื่อกี้เห็นอะไรแดงๆ อุ๊ย นก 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 เดี๋ยวขอฆ่าก่อน ขอโทษนะ ขอโทษนะ เออ เดี๋ยวนะ ทำไมมันขึ้นว่าแบบเนี้ย เหมือนเขาไม่นั่งแล้วเหรอ เฮ้ย มันโตขึ้นมาเลยไม่นั่งเหรอ อย่ายืนสิลูก แม่เสียว เดี๋ยวหนูก็เดินไปข้างนอกอีกอะ นั่งก่อน นั่งลงนั่งนั่งนั่ง โอเค น้องก็ยังไม่เกิดเลยอะ <laughs> ทำไมน้องเกิดยากมากอะ หนูอย่าไปชนน้อง เออ เดี๋ยวเราไปฆ่านกก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้บินได้นะคะ เจ้านกน้อย ขอโทษนะ อีกทีนึง โอเค Oh my gosh อ๋อ เหมือนว่าถ้าเกิดเราตีตัวอะไรมันก็จะไม่นั่งนะคะ เหมือนมันจะมาช่วยต่อสู้ใช่ไหม เออ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนว่าตีวัวใช่ป่ะ มันก็แบบยืนอะ นี่น่าจะเกี่ยวนะคะ น่าจะเกี่ยว นั่งลูกนั่ง เออ แม่กลัวหนูจะแบบหนีออกนอกบ้านอะไรอย่างงี้ เออ ห้ามนะ ห้ามออกนะ <laughs> แปลงร่างก่อนนะคะ ต้องไปท่องโลกก่อนนะคะเนี่ย โอ้ my gosh โอเคค่ะ เหมือนว่าเราบินแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ หน้ามันสว่างจ้าเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องบินไปหาหมู่บ้าน NPC นะคะ เพื่อหาแครอทนะคะ แล้วก็หาฟอสซิลเพิ่มนั่นเองนะคะ เป็นนกนี่มันดีจริงๆเลยนะคะเนี่ย จริงๆก็ไม่ต้องบินก็ได้หรอก จริงๆพี่ขวัญก็สามารถแบบ teleport ไปที่อื่นได้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าที่อื่นมีอะไรนะคะ แต่ว่าบินเอาแบบเนี้ยมันก็ยังเห็นแบบฟอสซิลอะไรอย่างงี้ได้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าก็น่าจะดีนะคะ อันนั้นไม่ใช่ฟอสซิลน่าจะเป็นถ่านนะนั่นน่ะ โอ้ยเจอเทือกหินอีกแล้วค่ะ เทือกหินแบบนี้น่าจะมีฟอสซิลนะคะ ขอลงต่ำแป๊บ เผื่อจะเห็นฟอสซิลนั่นไง เจอแล้ว ขุดแป๊บนะคะ ฟอสซิลของเรา เอ้ย โห อะไรวะ ได้กระดูกมา เดินหาไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จริงๆเราก็อยากได้สลามด้วยนะ อุ๊ย วัวข้างทาง วัวข้างทาง วัวข้างทางก็ต้องตายนะจ๊ะ ขอโทษเนาะ ขอโทษนะ ขอโทษนะ แต่ว่าฉันต้องการเนื้อพวกแกจริงๆอะ ลูกของฉันต้องกินเยอะมากอะ โอ้ เห็ดค่ะ เห็ดแดง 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 อู้ โอ้โห อ๋อ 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 อู้ อู้ เกือบไปแล้วค่ะ หัวติด <laughs> อันตรายค่ะ อันตราย หัวติดนี่แบบอันตรายมาก โอ้ my gosh หมูจ๋า ว้าย ว้าย หมาป่าดุอ่ะ หมาดุอ่ะ หมาดุ อย่ามาดุ นี่ฉันเป็นนกนะ เธอจะกัดนกทำไมเรา เอ้า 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 อ๋อ มันเช้า มันเช้า หมูจ๋า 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 โอ้ หมู่บ้าน NPC อยู่ไหนหมดคะเนี่ย โอ้ย ต้นไม้เดินได้ โอ้ย นี่มันมืดอีกวันหนึ่งแล้วนะเนี่ย ทำไมหาหมู่บ้าน NPC ยากจัง เฮ้ย สลาม โอ้ my gosh อุ้ย เดี๋ยวนะ ขอแปลงร่างกายเป็นคนก่อนนะคะ ตอนนี้ แปลงร่างกายเป็นคนแป๊บ ฉันโหดนะจะบอกให้ มันมีพวกซอมบี้ไงคะ กลัว โอ้ย ลงมาถึงก็เจอซอมบี้เลยฉลามอย่ามายุ่งกับฉัน เฮ้ย อุ้ยฉลามมีหมวกด้วย <gasps> บี้อย่า พี่บี้อย่าทำหนู เฮ้ยฉลามมีหมวกน่ารักมากเลยค่ะโอ้ฉลามบอลเพียบเลย ได้มา13แน่ โหสุดยอด เจ้าสลามโอ้ไปอยู่ในน้ำทำไม สลามจ๋าไฟกันในน้ำปะไฟบอไฟบอไฟบอ ไฟบอ โอ้โห แตกตัวเป็นล้าน ไฟบอไฟบอ โอ้ my god นี่เราแบบมาสู้กันในน้ำกันเลยทีเดียวนะคะเนี่ยฮึ <laughs> สู้ฉันไม่ได้หรอก โอ้ เยี่ยมแล้วค่ะ เฮ้ยทีนี้เราก็จะได้มีเชือกนะคะ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ หมูมันใส่หมวกอะไรน่ะ ไอ้หมวกน่ารักคิกคูจังอุ้ย ซอมบี้หมวกแมวหมวกแมวเหรอหมวกแมวหมวกแมวหมวกแมว ท่าหมูด้วยนะคะอุ้ยดอกไม้สีฟ้าดอกไม้สีฟ้า หมูจ๋าพี่ขอโทษ เฮ้ยเดี๋ยวนะเราหิวมากอ่ะโอ้ยพี่บี้อยา พี่บี้พี่บี้ใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน เฮ้ย บอกว่าให้ค่อยๆคุยไม่ค่อยๆคุยไม่ค่อยคุยเลยไม่คุยค่อยๆล่ะ โดค่ะโดโดโด นานๆทีเราเจอดอกไม้สีฟ้านะคะ เจ้าหมูหมวกแดงวู้หมวกน่ารักจังอ่ะหันหน้ามานี่เลยสิเฮ้อ โอเค ได้เนื้อหมูมาด้วย มีฟักทองอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะโอ้โหแล้วก็ฝูงซอมบี้อีกบานแบะเลยค่ะ เราไปเอาฟักทองดีกว่านะคะ ไอ้ตรงนั้นอะไรอ่ะอ๋อแพะแพะ เอาหัวฟักทองดีกว่า เจ้าหัวฟักทอง มานี่ ปึ๊บ โอเค จะร้องทำไมเนี่ยฮะกรวบกรวบร้องไว้ นั่นมันตัวอะไรคะโอ้โหไม่กอดไม่เอาไม่สู้นะคะน่ากลัวเรายังไม่ลดละหาหมู่บ้าน NPC นะคะต้องหาให้เจอค่ะ โอ้โห อยู่ที่ไหนเนี่ย วาร์ปเอาจะง่ายกว่าปะ แบบเพราะว่าวาร์ปมันจะได้เปิดแบบแผนที่ไปเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการวาร์ปเลยดีกว่านะคะนี่ โหพื้นที่แถวนี้เนี่ยเราต้องไปตรงที่เรายังไม่เคยไป teleport ไปนะคะ อู้ ที่นี่ไหนอ่ะแล้วเราก็กด map ดูนะคะว่าแถวนี้มีหมู่บ้าน NPC ไหมไม่มีค่ะเราจะวาร์ปไปตรงนี้อีกนะคะ ไปค่ะเปิดแผนที่อึช ตรงนี้หน่อย ฮึบ เป็นป่านะอุ้ย มีวัวค่ะมีวัว เคนต้องการวัวนะคะ วัวจ๋าอุ๊ยหมวกน่ารักด้วย หมวกน่ารัก มันเหมือนเป็นหมวกแบบนักประดาน้ำหรือสักอย่าง ว้าย skeleton อย่ายิงนก <laughs> อย่าสอยนกล่วงนะ skeleton โธ่น่ากลัวจริงๆเลย หมู่บ้าน NPC ไม่มีเลยอะนะขอว้ามาแถวนี้ก่อน <gasps> โอ้โห เดี๋ยวนะ พระเจ้า เกือบตาย โอ้ my gosh เหมือนเราจะมาแบบว่าบักดินนะคะ โอ้ ตกกระจายหมด ไปแถวนี้ โอเค โอ้ย ว้าแบบนี้น่ากลัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าตรงนั้นมีอะไรนะ แล้วถ้าเกิดแบบ เนี่ยแหละ ถ้าเกิดแบบไปบักดินเข้านี่แบบซวยมากอะ่ะ ในที่สุดนะคะ เราก็เจอหมู่บ้าน NPC แล้วนะคะเอ้ย มี fairy ด้วยอะ่ะ เฮ้ย อยากได้อะ fairy อะ่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราแลกมาเป็นน้ำตาลนะคะ สามารถจับ fairy ได้ไหม fairy รักฉันนะ โอเค จับได้แล้วนี่คะ ตามฉันมา ตามฉันมา เราจะมาโดของเขานี่คะ <laughs> แครอทต้องเป็นของฉัน ฉันจะไปปลูกที่บ้านน่ะ NPC ไม่ต้องปลูกหรอกเนาะ <laughs> คือแบบมาไกลมากเลยนะคะ กว่าจะเจอนะคะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวนะของเต็ม อันนี้ไม่เอาค่ะ โอเค อุ้ยเขามีบ้านในนี้ด้วยเหรอ ขอเข้าไปดูแป๊บนะคะ ว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะ ฮึบ อือหือ ชุดค่ะชุด แป๊บนึงนะ งั้นเราใส่ก่อนนะคะ นี่ นกใส่ชุดเป็นไงล่ะ เอ้ย ขนมปัง iron แล้วก็แอปเปิล ถ้าเกิดเรา warp กลับบ้านแล้ว fairy จะตามกลับไปได้ปะเนี่ย <laughs> นั่นสินะ น่าคิด อะเด จระเข้ค่ะ นอนอ้าปาก เฮ้ย เฮ้ย ว่าไง จะมางับพี่เหรอน้อง เออ จะงับพี่เหรอน้อง น้องไม่ได้งับพี่หรอก พี่บินอยู่ <laughs> fairy จ๋า แม่อยู่นี่ลูก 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 เดี๋ยวนะ ให้เขาขึ้นบนหัวแล้วกันค่ะ โอเค <laughs> ดูสิคะ fairy ขี่บนหัวนกค่ะ เท่มากอะ <laughs> เราจะพา fairy ไปด้วยนะคะ เราจะได้ไม่ห่างกันไกลนะ อุ๊ย ในนี้มีอะไรไหม เราต้องการฟอสซิล นั่นแหละ นะ เราขอแปลงร่างกายเป็นคนก่อนแป๊บ fairy ก็อยู่บนหัวพี่ไปนะ ฟอสซิลแถวนี้เต็มเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึง อุ๊ย หมู หมวกเท่จังเลยค่ะ ขอโทษนะคะ <laughs> ขอเดินสำรวจนิดนึง นั่นไงพี่เขียว พี่เขียวอย่าตุ้ม พี่เขียวอย่าตุ้ม โอ้ เกือบไปแล้วค่ะ พี่เขียวไม่ตุ้มมาดีแล้ว น้องคาโนน่าจะคิดถึงแม่แล้วใช่ไหม แม่มานานเหลือเกินนะคะเนี่ย มานานมาก อุ๊ย ฟอสซิล โอ้ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะคะ บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห มาไกลมากอะ บ้าน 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 นี่ไงบ้าน โอเค เราจะไปลงน้ำกันนะคะ ฟึบ ฟึบ โอ้ โอเค ลงน้ำแล้ว แฟรี่แม่ตามมาปะเนี่ย อ๋อ ใช่ตัวโน้นปะ ไม่ใช่หรอ แฟรี่ไม่ตามมาหรอ เฮ้ย ก็ให้ขี่หัวนะ ทำไมแฟรี่ไม่ตามมา อ้าว ไม่ใช่ค่ะ แฟรี่ไม่ตามมาค่ะ No แฟรี่ไม่ตามมาลูกแม่ ตัวนี้หลงทางหรือเปล่าคะ หลงทางใช่ไหมคะ มาอยู่กับเราสิ หลงทางใช่ไหม มาอยู่กับเราสิ เอ้า แฟรี่น้อย มานี่ <gasps> หมาป่า หมาป่า เฮ้ย ว่ายน้ำไวไปนะ เฮ้ย เฮ้ย อย่ามา ขอเทมก่อน อย่าพึ่ง โอเค แฟรี่ของเราแล้วค่ะ เราขี่แฟรี่บินแบบ จะตีเราอะตีเราเหรอ เรามีแฟรี่คุ้มกันนะ ตีเราเหรอ ฮะ ตีเราเหรอ อุ้ย ตีเราเหรอ โอ้ย รู้สึกกลัวนะคะ อยู่ข้างบนไปก่อน มานี่ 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 เป็นพวกเรานะ เอาแล้วค่ะ แฟรี่รุมกันอยู่ข้างล่าง เอ้ย ไม่ อย่าทำร้ายลูกฉัน อย่า แม่นี่ตกใจหมดเลยนะคะเนี่ย โอ้ย ใจหายใจคว่ำนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวไปรับตัวนู้นก่อนนะคะ แฟรี่ลูกแม่ นั่งก่อน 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 นิ่งเต๊ะ นิ่งเต๊ะ ใจเย็นๆ ใจเย็น ใจเย็น นิ่งเต๊ะสิ <laughs> นิ่งเต๊ะ แม่บอกว่าให้นิ่งไง ลูกทำไมดื้ออย่างนี้ฮะ โอเคค่ะ นั่งแล้วค่ะ โอ้ คาโนของเราโตมากเลยนะคะเนี่ย นี่ใช่ไทรเซราทอปปะเนี่ย ได้ raptor มาด้วยนะคะนี่ แต่ว่า 25% เองอะ อันนี้อะไรอะอ๋อ ไอ้นกใช่ปะ นกก็ได้แค่ 25% เอง โอเค ไหนดูซิเกิดยัง อู้ มาเป็นไข่แล้วนะคะ ได้มาเป็นไข่แล้ว ต้องฟักก่อน ฟักไปเลย ทำไมตัวนี้ยังไม่โตสักทีอะ เอ๊ะ หรือมันไม่ได้ฟักแบบนี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่โตเลยอะ เดี๋ยวไปทำฟาร์มแครอทก่อนนะคะ ได้แครอทมาตั้งเยอะแน่ แต่ว่าเราจะต้องขุด ดินนะคะ ตอนนี้ไม่มีดินเลย ขุดดินไปทำฟาร์ม โอเค ได้47ก็น่าจะพอเนาะ อุ๊ย เดี๋ยว ฟอสซิลเยอะแล้วเนี่ยแถวเนี้ย ได้มาอีกตัวหนึ่ง อีกตัวดิ อะไรวะ ให้มันได้อย่างนี้สิ ต่อมา ต่อมา ต่อมาเรื่อยๆ อ้าว ตกน้ำ พรวนดินก่อน พรวนดิน ตรงนี้ยังต่อได้อีกนะคะเนี่ย พรวนดิน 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 โอเค ฝั่งนี้เป็นแครอทแล้วกันค่ะ แครอทแล้วก็ potato potato ลืมไปว่ามันปลูกไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีน้ำนะไอเนี่ย แล้วก็สามารถปลูกได้ปกติเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปลูกแครอทแล้วกันนะคะนะ เราจะต้องฟาร์มแครอทหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเลี้ยงน้องหมูแล้วกันนะคะ นี่ โอเค ได้ละ ฟาร์มของเรา ปึ๊บ หวังว่าน้องหมูยังไม่ตายนะแถวเนี้ย เฮ้ย หมูหายไปไหนหมดแล้วอะ <laughs> ตอนแรกยังมีอยู่เลย โอเค เกิดหรือยังเนี่ยลูกเรา อู้เกิดแล้วค่ะ สามเขาจริงๆด้วย เอาสามเขาไม่ชอบเหรอ โอ้เฮ้ย อย่าตกมันนะ กินกินกินชอบไหม โอเค ชอบแล้วนะคะ ลงมานี่ลูก ลงมานี่ <laughs> เดี๋ยวทำเชือกก่อนแล้วกันนะคะ เรามีนี่เลยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เราไม่ได้ฆ่าแมงมุมเลยนี่หว่า ไม่มีเส้นใยเลยค่ะ Not sitting anymore นี่นั่งแล้วใช่ไหม <laughs> ดูเหมือนไม่นั่งเลยนะคะ ใช่ไหมเนี่ยต้องนั่งแบบนี้ดิเหมือนคาโนอ่ะ น่ารักน่ารักอ่ะ ดูสิคะอีก4อันมันจะได้อะไรหรือเปล่านะคะ เฮ้ย นั่นไง ได้มาแล้วไดโนเสาร์1ตัว ไดโนเสาร์ทราย เอ้ย ได้กระดูกอีกแล้ว โอ้โห ได้สเตโกมานะคะ แล้วก็ ตัวนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านไม่ออก แต่ว่า 100% เลยนะตัวนี้เนี่ย อุ้ยต้องฟักแล้วแหละ อุ้ยน้ำไม่มีอีกค่ะ ต้องเติมน้ำก่อน ฟักกันแบบยาวๆ ฟักกันแบบยาวๆ เดี๋ยวนะ ไดโนเสาร์ฉันจะต้องเต็มบ้าน <laughs> บอกเลย อึช ปึ๊บ เพิ่มอาหารก่อนนะคะ โอเค เราจะใส่ตัวนี้ไปละกัน โอ้โฮ ลืมไปค่ะ ถังอยู่ในนั้น ถังน้ำอยู่ในนั้น Oh my gosh โอเค ใส่น้ำเข้าไปนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นคอยาวหรือเปล่านะคะ อาจจะใช่นะ มั้ง <chuckles> รอต่อไป รอต่อไป เมื่อไหร่จะโตเนี่ยฮะ นี่ เราให้คาโนมากกไข่เลยนะเนี่ย <chuckles> คาโนสุดที่รักของแม่ เป็นไงตัวนี้ อุ๊ย มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ อุ๊ย เกิดแล้ว <gasps> สเตโก สเตโกจ๋า นั่งแล้วใช่ไหมเนี่ย สเตโกนั่งนี่แบบยังน่าเกรงขามเลยนะคะเนี่ย จากที่ดูนะคะ พี่ขวัญชอบคาโนนั่งมากกว่าค่ะ แบบมันนั่งแล้วมันดูน่ารักอะ เออดิ นั่งแล้วดูน่ารักมาก โอ้ เกิดแล้วค่ะ ว่าแล้วต้องเป็นคอยาวแล้วเนี่ย แมงมุมแมงมุมขยุ้มหลังคา โอ้โห ไม่ใช่แมงมุม อันนี้มันซอมบี้เด็ก นี่มันซอมบี้เด็ก ซอมบี้เด็ก <gasps> โอ้ย ได้หมวกทีเล็กมาด้วยอ่ะ โอ้โห หมวกทีเล็ก แม่มดอย่าปายางใส่ฉัน โอ้โห แม่มดปายางใส่ฉันแล้ว โอ้ยแม่มด เออ แม่มดอย่าโหดใส่ฉัน โอ้โห โอ้โห โอ้ my gosh โอเค <sighs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะ พี่ขวัญก็ได้ฟัก ตัวอะไรไม่รู้นะคะ ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็สามเขานะคะ แล้วก็คอยาวนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว part หน้านะคะ ก็จะมาฟักต่อเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ